ผมนายวรัญญู ทองรอดวันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้ตะไบแล้วก็วิธีทำความสะอาดแล้วก็ชนิดตะไบนะครับ อันนี้เป็นตะไบแบบละเอียดครับเอาไว้ ลบชิ้นงานด้านคมครับ ส่วนอันนี้แบบละเอียด เอาไว้กินเนื้องาน อันนี้แปรงทองเหลืองเอาไว้ขัด ตะไบให้มันสะอาดครับ เราต้องล็อกชิ้นงานให้แน่นก่อนครับก่อนที่จะตะไบ นี่ครับตะไบละเอียด จับตั้งท่าอย่างนี้เอามือข้างซ้ายจับที่ ปลาย ส่วนมือขวาจับที่ด้ามครับ ขัดที่เดิมซ้ำๆนะครับจับเหล็กให้เป็นแนวเรียบ ขัดไปเรื่อยจนกว่าชิ้นงานจะเรียบนะครับ ขัดไปเรื่อยแล้วก็คอยดูว่าชิ้นงานเรียบหรือยัง นี่ครับถ้ามันเรียบแล้ว ให้เปลี่ยนเป็นใช้ตะไบแบบละเอียด ให้ขัด ตรงขอบอย่างนี้เพื่อทำให้ชิ้นงานมันไม่คมนะครับ แล้วก็ลองลูบดูว่ามันหายคมยัง วิธีทำความสะอาดนะครับใช้แปรงทองเหลือง ขัดตามลายของไอ้นี่นะครับมันจะมีลายของมันอยู่ ขัดไปเรื่อยนะครับจนกว่าเศษเหล็กมันจะออกหมด แล้วก็ลองดูว่ามันออกหมดหรือยังอันนี้นะครับออกหมดแล้วขัดแค่ทางเดียวนะครับอย่าขัดส่วนอีกทางมันไม่ได้ นี่พอมันเรียบแล้วก็ ขัดอีกอันขัดเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับขอจบการถ่ายเทปนี้นะครับ